สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคม 2566 นะครับผมแต่ละราศี จะมีเกณฑ์อะไรบนกระดานเราบ้างครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ครับในเดือนตุลานะครับผมมีดาวอะไรเป็นยังไงและตำแหน่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมครับวันที่3ดาวอังคารนะครับผมย้ายจากราศีกันนะครับผม มาอยู่ทางนี้นะครับผมดาวอังคารหมายเลข3ต่อมาวันที่15นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้ามาในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งประเกษตรนะครับผม เพราะว่าอังคารถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือเกษตรฟังตรงข้ามก็คือประเกษตรฟังแล้วประไม่ดีแน่นอนนะครับผม เป็น ถ้าเป็นเกษตรเขาว่ากันว่าดีนะครับผมอ่ะ ต่อมาวันที่15นะครับผมดาวพุธ ดาวติดต่อสื่อสารเจรจามาวันที่15ได้ตำแหน่งหลังจากอุดก็คือ อุจจาภิมุขนะครับผม ส่วนวันที่17ตุลาคมดาวราหูของเราดาวร้าย ย้ายไปละ ส่วนวันที่18ต่อมาดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่ง อันนี้อุดนะครับผมตำแหน่งสูงสุดอันนี้ตำแหน่งกลายเป็นต่ำสุด ฟังแล้วก็มีทั้งปรับทั้ง นิดนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตรงข้ามกับอุดขึ้นมาก็ฟังแล้วดูเหมือนอะไรอะไรจะไม่ค่อยดีนะครับผม แต่ keyword ของผม มีอะไรกันบ้างที่ร่วมธาตุกัน นี่ไฟดินธาตุลมนะครับผมธาตุลมธาตุลมธาตุลมอ้าวเข้ากันหมดเลย3ดวง แถมมีอะไรเล็งกันอีกตั้งบ้าง นี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมนะครับผม และมันเป็นรูปอะไรนะครับผมจากของเก่าเดือนที่แล้วที่เราคุยกันคือ หอก ปลายหอกเล็งเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ตอนนี้ปลายหอกได้ถูกแตกแล้วทำลายแล้ว โอกาสการคืบหน้ามาแล้วแล้วคราวนี้เราเห็นเป็นรูปตีโกนกันปุ๊บ แถมเป็นว่าวใหญ่อีกต่างหากนะครับผม จากที่บอกว่าจะมีอุดและนิดนั่นก็เป็นเทคนิคและวิธีการต่างๆนานา แต่สิ่งอะไรที่ดีๆกำลังจะเข้ามา ให้แต่ละราศีดินแน่ๆครับผม ในการย้ายของราหูก็จะมีข้อร้ายแต่อันนี้มุมที่ดีๆจะมีให้ทุกราศีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเดือนนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมของแต่ละราศีกันครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีกุมประจำเดือนตุลาคม 2566 กันนะครับผมมีเกณฑ์อะไรยังไงจะเกิดกันขึ้นมาบ้างกันนะครับผม ชาวราศีกุมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมโอเค ตนุเกษตรของเราไปอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระนะครับผมโฟกัสแน่นอนเรื่องของการทำงาน เรื่องของการหาเงินนะครับผม มีการโฟกัสมากกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับผม แต่ ธาตุของเรามันผิดละ ลมกับน้ำมาเจอกันหน่วงกันครับผมความหมายของมันก็คือความอึดอัดใจ ชั่วโมงนี้นะครับผมอย่างที่บอกกันไปแล้วว่า หน้าชื่นตาบานไม่ใช่หน้าชื่นอกตรมนะครับผมต้องเป็นลักษณะนี้นะครับผม แม้ว่าข้างนอกจะดูยิ้มแย้มนะครับผมแต่ข้างในลึกๆแล้วเหนื่อยอะไรนะครับผม ปึ๊บปึ๊บมานี่เลยครับผม ภาระค่าใช้จ่ายนะครับผมจากครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะเงินหายไปหายไปค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน มาปุ๊บ อันนี้พอมาเข้ากันการเงินกันก่อนนะครับผม ส่วนเรื่องอื่น1 2 3อ้าวมาดูกันเลยครับผม ตนุ มาปุตตะ มาสุภะกันนะครับผมตนุปุตตะอ้าวใครนะครับผมที่เคยคิดที่เคยวางแผนอะไรติดๆขัดๆอยู่ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆทำอะไรสิ่งใหม่ๆณชั่วโมงนี้ ที่ผ่านมาก็เครียดตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่แต่ทุกอย่างมันเดินหน้าได้แล้ว เข้าตรีโกณธาตุลมกันเกิดขึ้นนะครับผมตรีโกณธาตุลมลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องของการติดต่อเจรจาทุกอย่าง ผ่านไปได้ดีแน่ๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนระยะยาวเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายมีการเดินหน้าลักษณะแบบนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ในแนวเดียวกันนะครับผม ต่อให้เหนื่อยยังไงก็ลุยนะครับผมเพราะว่าอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะครับผมเป็นอาทิตย์ที่ บ้างานสุดๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตอนนี้ ทำเช้ามาถึงดึกเลยนะครับผม เวลาพักผ่อนอาจจะน้อยหน่อยก็พยายามกันนะครับผม ครับส่วน ดาวพุธในตำแหน่งนี้นะครับผม หมายถึง การแก้ปัญหาแต่ก็ยังคงจุดมุ่งหมายไว้อันเดิมเราโฟกัสแล้วว่าสิ่งนี้ที่เราจะทำ มันต้องได้ เจาะแบบแรกไม่ได้เจาะแบบที่2ไม่ได้เราก็เปลี่ยนเจาะแบบที่3ด้วยการใช้คำพูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ก็พยายามจนเกิดความสำเร็จ เกิดขึ้นได้นะครับผมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็มีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมาเพราะว่า มันมีธาตุไฟเข้ามานะครับผมนี่ก็ดาวไฟนี่ก็ดาวไฟ ดาวงาน ดาวความสำเร็จเกิดขึ้นได้แน่นอนครับผม ส่วนมาอีกอันหนึ่งดาวอังคารในตำแหน่งนี้ เขาก็ว่ามันเป็นตำแหน่งประนะครับผมตำแหน่งเสีย เพราะว่าตำแหน่งเกษตรก็อยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งประก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมโอเคสำหรับ มาโยงเข้ากับปุตตะพอดีเลยเรื่องของใครที่มีความรักใหม่ๆ หรือมีกิ๊กมีความรักแบบ puppy love กันอยู่นะครับผมนะชั่วโมงนี้ หลายคนก็คงจะบอกว่าเอ้ยดูไปแล้วต่อให้สวยต่อให้หล่อยังไงก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ แต่ต้องอาจจะต้องแยกทางกันไปได้นะครับผมก็มีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้น รู้สึกว่า คุยไปแล้ว เสน่ห์มันไม่มี เป็นเรื่องของเสน่ห์นะครับผมที่มันขาดหายไป สวยอย่างเดียวหล่ออย่างเดียวไม่พอนะครับผมจะต้องมีกลิ่นต้องมีความสามารถด้วย โอเคครับผม ส่วนเรื่องอื่นๆมีอะไรอีกบ้างเราก็คงจะว่ากันไปครบแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องการงานการเงินความรักกันแล้ว โอเค ผมก็บอกไว้ก่อนว่าในตำแหน่งนี้ที่เราบอกกันไปว่า จะมีความอึดอัดใจนะครับผมความอึดอัดใจตัวนี้มันจะอยู่กับเราไปอีกยาวๆเลยนะครับผม ตัวนี้มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมก็ขอให้ มีปัญหาอะไร โฟกัสให้ถูกมีสมาธิกับมัน อะไรที่เราอึดอัดใจบางครั้งเราก็มองโลกไปในแง่ดีได้นะครับผมว่าวันหนึ่งเราจะแข็งแกร่งเข้มแข็งกว่าเดิมนะครับผม โอเคครับขอให้โชคดีกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับผม โชคดีครับชาวราศีกุมครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคมนะครับผมที่ผมบอกกันไปแล้วว่ามีลักษณะของการตรีโกณที่เข้าในมุมดาวของเรานะครับผม บวกกับเป็นว่าวใหญ่อีกหนึ่งอันนะครับผมตรีโกณกันนะครับปึ๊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 บสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมความหมายของมันก็คือทำอะไรสำเร็จโดยง่ายนะครับผมเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นครับผม ส่วนเป็นว่าวใหญ่อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ ราศีที่ได้รับโชคไปก็ตามนั้นครับผมราศีที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับผมเดี๋ยวพอมุมมันเข้าอะไรอะไรที่ดีๆมันก็จะเข้ามาครับผมทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะครับผม เดี๋ยวจังหวะดีๆก็จะเข้ามาแต่ถ้าที่ ราศีไหนที่เข้ามาดีๆก็ไขว่คว้ากันเอาไว้นะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งกันนะครับผมสำหรับเรื่องของ คอมเมนต์นะครับผมกำลังใจดีๆที่เข้ามาให้กันนะครับผมก็ขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับส่วนคำแนะนำอะไรที่ดีๆเข้ามาผมจะเอาเก็บไว้เป็นปรับปรุงนะครับผม ครับ ก่อนจะจบนะครับผมฝากอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ